สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
KAIJIAW FILM นะครับพี่ออมเล็ตมีคำถามอะไรมาถาม เอฟ ซี นะ คำถามอะไรนะ อะไรเอ่ยเวลายืนเราเวลาเรายืนมันนอนเวลาเรานอนมันยืนเหรอ
ก็เท้าไง
คำตอบคืออะไร
เท้า
อ้าวไปเฉลย เอฟ ซี ได้ไงเราจะถาม เอฟ ซี ไม่ใช่เหรออ่ะ อ่ะคำถามต่อไปอ่ะถาม เอฟ ซี หน่อยเร็ว
เอิ่ม นก นกอะไรไม่มีปีกแต่ร้องได้
นกอะไรไม่มีปีกแต่ร้องได้นะครับเพื่อนๆถ้ารู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยท้ายคลิปกันนะครับโอเควันนี้เราไปซื้อขนมกันนะครับไปนกอะไรเอ่ยไม่มีปีก แต่ร้องได้นะครับผมอ่าโอเค ไม่บอกหรอกครับผมจนกว่าจะจบคลิปนะ เราจะต้องมาซื้อขนมกันก่อนนะครับอุ้ยมี Care Bear ด้วยครับทุกคน
นี่อะไรอ่ะ แค่แบร์
Care Bear แต่ของแถมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่อะไรอ่ะพริกหนีบ
อ๋อสาย ไม่เอานะครับพี่เดี๋ยวบอกเคยมีแล้วนะ อุ้ยคอลเลกชัน Care Bear ร้อยยี่สิบบาทครับทุกคน
ไหนอ่ะ
นี่ อ่าให้งบคนละ
อุ้ยอันนี้มันตัวนี้
เอาคนละยี่สิบโอเคไหม
โอเค
ยี่สิบหารกันเหรอหรือว่าคนละ
คนละ
โอเค
เป็ดป่ะ
ไปไปเลือกซื้อได้
ตอนนั้นเป็ดป่ะ
น้องเฌอเบ็ทแต่งชุดทำไมสวยจังเลยวันนี้
เป็นเป็นสีม่วงทุกอันเลย
สีม่วงทุกอันเลยใช่ไหม
ขอเอาเป็นสีดำทุกอัน
เป็นสีดำเลยใช่ไหมของพี่เลยสีชมพูนะครับผมน่ารักน่ารักนะ
แต่เท้าไม่เหมือน
ใช่
เท้า
อ่ะเร็วเลือกแล้ว
ยังนึกไม่ออกเลยอ่ะ
นึกไม่ออกนะครับผม
ไม่ อยากให้เพื่อนๆรู้อ่ะ กี่บาท
ไม่อยากให้เพื่อนๆรู้คำตอบใช่ไหม
ให้กี่บาท
ให้คนละยี่สิบไงคะ ไปค่ะ
พวกเราได้ไข่ลูกบอยอ่ะอดเลย
อดไข่เซอร์ไพรส์เลยนะครับผมน้องเฌอเบ็ทอยากได้ไข่เซอร์ไพรส์
เอาอดได้มีตังค์เนอะไม่ใช่เหรอ
ไม่เยอะหรอกโอไม่ใช่มิสเตอร์บีทไง
เห็น เห็นเป็นร้อยอ่ะเห็นเป็นร้อยอ่ะ
ไป เออไปเอาโอตังเยอะก็ไม่ใช่หมายความว่าโอจะซื้อได้ทุกอย่างนะ นี่น้องเฌอเบ็ทอยากได้ไข่เซอร์ไพรส์นะครับผมเราไม่สนใจครับ เอาไปเก็บเดี๋ยวนี้
ไม่
ไม่เอาก็จ่ายตังเองนะ
เอา
นี่ไหนได้อะไรเอ่ยเอาไปซ่อนน้องอีกแล้ว ไปซ่อนน้องอีกแล้ว
ไหนว่านะ บอกว่าจะพาไปเซเว่น
นี่ไงเอาโอก็พามาเซเว่นนี่ไง หมดหมดพี่เด็ดดึงซื้อหมดแล้วเอาซ่อนครับ กลัวน้องเอาตามนะ ไม่มีนมด้วย ไปเลือกซื้อเร็ว ได้หรือยัง อ่าเร็วมีเวลาจำกัดนะ ถ้าใครเลือกช้าโอจะเฉลยให้ เอฟ ซี ดูนะครับ นี่นะครับ กำลังเลือกอยู่ครับ ออมเล็ต เอาจะเฉลยแล้วนะ ได้หรือยัง ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ได้เหรอได้แล้วไปจ่ายตังค์ไป
ไหนใช่ไหมสิบสองบาทใช่ไหม
น้องชิบะเอาแค่นี้เหรอคะ ไม่เอาก็เก็บค่ะเอาวางอาหารอย่างอื่นเลยค่ะ มาพี่เด็ดได้สามอันเลยอ่ะ รอน้องอยู่นะครับไม่จะเก็บนะครับ
ไม่ได้ ถ้าชาวบ้านเก็บมันไม่มีราคา
มีสิบบาทไงเราซื้อบ่อยเรารู้ราคาครับ
โอ้ยอย่ารู้นะ
เอาไงดีเอาไงดี นี่นะ
ถ้าพี่เป็นเอาไปสามอันพี่เป็นต้องเอาคืนให้โอ
แอบ ใช่แต่หนูเลือกของหนูก่อนเดี๋ยวพี่เด็กเขาคืนเองพี่เด็กเขารู้เขาไม่อยากให้หนูเอาตามไง ได้หรือยังหมดเวลาแล้วนะ
ไม่ได้เที่ยวไม่ได้
อ้าวเกี่ยวอะไรล่ะพี่เด็กเขาหาเจอแล้วหนูหาไม่เจออะ ออมเล็ตแล้วมีคำถามอะไรอีกไหม มีคำถามอะไรสักอันไหมอ่าอ่ะ
มี แม่ชีอะไรไม่ว่ายน้ำ
แม่ชีอะไรไม่ว่ายน้ำนะครับแม่ชีอะไรไม่ว่ายน้ำใครตอบถูกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
เอามีแต่อันเนอ
ไปเราไปจ่ายตังค์แล้วน้องเฌอเบ็ทเลือกไม่ได้สักทีนะครับ
ไม่เอา เอาหนูอยากได้อันนี้
หนูได้อันนี้หนูก็ซื้อไปสิคะมันแพงอ่ะมันแพงเกินไปอ่ะหนูตัวเล็กนิดเดียว
ห้าบาทเองอะโอ
ห้าบาทที่ไหนล่ะ
เนี่ย
ไป
ไม่ใช่
จะจ่ายตังค์ดีกว่าครับ ตอนนี้น้องเฌอเบ็ทเลือกไม่ได้สักทีนะครับผมน้องเฌอเบ็ทเจ้าปัญหานะครับหรือจะเอาเงินหรือจะเอาเงินไปหยอดกระปุก
ไม่รู้
ฮะหรือจะซื้อนมหรือจะเอาเงินไปหยอดกระปุกคะ อ่า
ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร
ไม่รู้จะอะไรก็ไม่ต้องเอาสิคะเอาเงินไปหยอดกระปุกนะ
เอาไอติม
ไอติมไม่ได้ไม่สบาย ไปเร็ว สูดน้ำมูก
ที่บ้านมันมีไอติมด้วยเลย
ใช่ที่บ้านมีไอติมเยอะแล้ว จ่ายตังค์กันนะป่ะ
ไอ้ยะ
พี่จะไปเก็บอันนึงเร็ว ใครไม่มาหาโอภายในสิบวิเอาจะไม่จ่ายตังค์ให้แล้ว
ถ่ายละ
สิบ
เดี๋ยวเบสเอาไปเก็บเอาเงินเก็บแล้ว
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ก็รีบเอา
สี่
ไม่ได้
สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับผมไปจ่ายตังค์ ไม่ได้แล้วหมดเวลาแล้วไปแล้วพี่เนตจ่ายตังค์นะครับ
อ่าให้ให้สอง
ไม่ให้แล้วไม่ให้ไปเดี๋ยวเอาตังค์ให้น้องเฌอเบ็ทไปหยอดกระปุกแทนนะครับดูสิน่าสงสารจังเลยน้องเฌอเบ็ทนะให้เลือกก็ไม่เลือกนะ
อ่าเดี๋ยวพี่เลือกให้
นี่นะครับผมพี่ออมเล็ตก็ไม่ให้น้องดูนะครับน้องก็เลือกไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่ได้เลือกนะเลยไม่ได้เลือกตามพี่นะครับผม นี่นะครับผมแล้วเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พี่ออมเล็ตได้ขนมสองชิ้นนะน้องเฌอเบ็ทไม่ได้เสียใจนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าหนูไม่ได้ตังค์นะคะนี่เอาให้ตังค์หนูนะอาบายค่ะ
ไปซื้อไป
เอาไปหนูอยากซื้ออะไรก็ได้นะโอเคไหมทำยังไงผู้ใหญ่ให้ของ อ่าหนูหยุดร้องไห้ก่อนแล้วหนูค่อยมาตังค์ที่เอานะ
ขอหน่อยได้ไหมคะ
หนูหยุดร้องไห้ก่อนแล้วค่อยมาตังค์ที่เอานะคะ
ขอหน่อยได้ไหมคะ
ขออะไรล่ะเอาไม่ได้ว่า
ขอเงินหน่อยได้ไหมคะ
อ่าไม่น่ารักเลยเดี๋ยวค่อยให้นะครับผม
ขอเงินหน่อยได้ไหม
ไม่เอาครับ ไม่น่ารักเอาเราจะไม่ตามใจนะมาพี่ออมเล็ตเฉลย เอฟ ซี สิครับว่าคำถามแรกคืออะไร
อันดับแรกก็คืออะไรบ้างนะ
นก นก
นกหวีด
คำตอบคือนกหวีดนะครับผมนกอะไรนกอะไรไม่มีปีกแต่ร้องได้ใช่ไหมนกหวีดคำถามที่สองล่ะแม่ชีอะไรอ่ะ
ไม่ชีอะไรไม่ว่ายน้ำ
แม่ชีอะไรว่ายน้ำไม่ได้เหรอแม่ชีอะไร
ชี Swimming
อะไรนะ
She don't like swimming
She don't like swimming ครับผมผู้หญิงไม่ชอบว่ายน้ำนั่นเองนะครับผมโอ้
ก็แม่ชีอ่ะแม่ชีชี
ใช่ โอเค She don't like swimming นะครับผมนี่ครับน้องเฌอเบ็ทตอนนี้เขางองแงเอาแต่ใจนะครับ
เฮ้ยเอามาจะเอาคำถามหนึ่งให้เอาตอบ
อ่ะถามมา
รองเท้าอะไรหายาก
อะไรนะ
รองเท้าอะไรหายาก
รองเท้าอะไรหายากรองเท้าอะไรครับคำตอบ
รองเท้าหาย
รองเท้าหายนั่นเองนะครับผมโอเคเฌอเบ็ทนี่เอาให้หนูยี่สิบอ่ะไม่น่ารักขออะไรล่ะเอาเอาให้หนูอยู่แล้วหนูไม่ต้องขอเอาโอสิคะอ่ะไม่ใช่ค่ะเอาให้หนูไม่ใช่ค่ะเอาให้หนูอ่ะดูหนูดูพี่ออมเล็ตนะพี่ออมเล็ตเอาให้เงินพี่อมเล็ต
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะเรามาดูน้องเฌอเบ็ทครับน้องเฌอเบ็ทเอาให้เงินน้องเฌอเบ็ทขอบคุณค่ะนี่เอาก็ให้หนูแล้วเอาหนูไม่ต้องขอเอาเอาอะไรสวยๆงามๆน่ารักน่ารักเอาแบบย่อด้วยเอาแบบย่อด้วยย่อด้วยย่อนางงามเอาพี่โชว์น้องสิโอ้ยแต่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 อ่ะเอาไงเฌอเบ็ทโอ้ยน่ารักจังเลยค่ะโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย